ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดของตัว MacBook Pro M วัน Pro สิบสี่ นิ้ว
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year by Smile I T Service.
สวัสดีครับช่างฮานะครับ วันนี้มารีวิวซ่อมตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดของตัว MacBook Pro นะครับ เป็นรุ่น M วัน Pro สิบสี่ นิ้วนะครับ อาการที่ลูกค้าเอาเครื่องมาให้เราซ่อมเนี่ย คือเปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมกันนะครับ ว่าช่างฮาซ่อมยังไงนะครับ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. By some I I T So we
สังเกตดูเนาะ ตัวกระแสไฟมันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ นะครับ อ่าโอเค
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
ไว จัด
By some I I T So we
นี่ผมจะเช็คตรงชุดไฟ พี ดี bus
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. By some I I T.
นี่นะครับ ก็ใช้ตัวจับความร้อนนะครับ แล้วก็ไฟ V-bus มันเป็นไฟประมาณ สิบสาม โวลต์นะครับ เราใช้ แปด โวลต์เข้าไปได้อยู่นะครับ ครับ ตอนนี้ดูจากตัว ดี ซี power มันขึ้นมาประมาณ หนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดือดเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้มันก็จะอยู่ในส่วนของตัว ไอ ซี Audio นะครับ แถวๆเนี้ยนะครับ นะฮะ มันเป็นกลุ่มๆอยู่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็อีกนิดนึง นิดนึง เดี๋ยวผมจะพอได้สโคปจุดที่มีปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวยางสนนะครับ เพื่อระบุเจาะจงตัวที่มีปัญหานะครับ ในลายแถวๆนี้เลยโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ <coughs> จ่ายไฟเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บ อ่า ก็จะมีตัว น่าจะเป็นตัว ไอ ซี นะครับ ที่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ นี่ เดี๋ยวเราดูในกล้องไมโครสโคปกันนะครับ พอใช้ยางสนเข้าไปปุ๊บละเห็นเลยนะครับ ว่าเป็นตัวไหน
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. By some I We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. By some I So we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
โอ เคนะครับตอนนี้มันขึ้นมา สามร้อย โอห์มละ ค่าไดโอดขึ้นมา ประมาณสามร้อย
By some I
สี่ร้อย นะครับ
Now bring us a figgy pudding.
เท่ากับตัวปัญหาก็คือตัวไอ ซี Audio นะครับ
Now bring us a figgy pudding.
ตัวนี้ นี่เอง
Now bring us a figgy pudding and bring some out here.
เดี๋ยวผมหา ไอ ซี Audio ก่อน
Now bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding. Then bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Now bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding. Bring some out here. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. Bring some out here. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. Bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. By some
หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเรา เอามาต่อเข้ากับตัว ดี ซี Power เนี่ยนะครับแล้วไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยมันเครื่องมัน on ไม่ได้นะครับตอนนั้นทีนี้ผมก็เลยเอาเข้ามาประกอบนะครับในตัวเครื่องนะครับแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ทุกอย่างให้ครบนะครับตอนนี้เครื่องก็กลับมาเปิดติดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้ก็จะสรุปงานคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็คือตัว ไอ ซี นะครับตัวนี้ที่ที่นิ้วชี้ผมเนี่ยเป็น ไอ ซี Audio นะครับ ไอ ซี Audio ของตัว สองสี่สี่สองเนี่ยตัวนี้ชอบมีปัญหานะครับใครที่ ซ่อมหรือว่าเจอเครื่องรุ่นนี้หรือว่าเริ่มเจอบ้างแล้วผมว่าแนะนำให้เก็บตัว ไอ ซี Audio ตัวนี้เอาไว้นะครับได้ใช้แน่นอนนะครับเนี่ยอันนี้ผมตัวนี้ก็ปิดงานได้แล้วนะครับหลังจากที่เปลี่ยนตัว ไอ ซี Audio ไปแล้วก็นำเครื่องมาประกอบเข้ากับตัวเครื่องนะครับ เข้ากับเคสแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ใส่ทุกอย่างให้ครบนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาก็ติดขึ้นมาเลยนะครับอาการที่มันตัดดับเพราะว่ามันไม่เจออุปกรณ์นะครับใครที่ซ่อมเครื่องรุ่นนี้นะครับถ้ารอยบอร์ดนะครับแล้วตัดดับ อยากให้ลองใส่เข้าไปในตัว body ดูนะครับตอนแรกหลังจากที่เปลี่ยน ไอ ซี Audio เสร็จเนี่ยในคลิปแรกเนี่ยมันมันขาดนะครับก็คือขาดในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงมันเลย on ขึ้น on ไม่ขึ้นภาพนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ซ่อมตัวเครื่องที่เป็นโมเดล สองสี่สี่สอง ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปลองปรับใช้ดูนะครับผมเผื่อว่าจะ ช่วยนะครับได้ไม่มากก็น้อย โอเคนะครับ ตัวนี้หลังจากที่เราซ่อมตัวเมนบอร์ดแล้วนะครับ เครื่องกลับมาเปิดติดใช้งานได้อีกครั้งนะครับ ก็วิธีการซ่อมผมรีวิวให้ละเอียดเลยนะครับผมแล้วก็มีหักมุมนิดหน่อยด้วยนะครับ ที่เครื่องเนี่ยเมนบอร์ดมันจะต้องประกอบเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ให้มันมีแบตเตอรี่เลี้ยงนะครับ ถึงจะเปิดติดขึ้นมาขึ้นภาพแบบนี้นะครับ ก็สำหรับร้าน Smile IT Service นะครับมีทั้งหมด สิบ สาขาแล้วนะครับ ใครที่ใกล้ที่ไหนก็มาที่สาขาใกล้บ้านได้เลยนะครับ วันนี้ผมช่างฮาร์ดนะครับและทีมงานขอบคุณมากๆครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ
Tidings for Christmas and a Happy New Year. By some I T so it.